สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกอีสานพาไปชม นี่คือรายการนิทานกล่อมนอน
จะเล่านิทานเรื่อง ผู้ใหญ่บ้านใจเด็ด นะครับ นิทานเรื่องนี้ก็ เกิดขึ้นณหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ตั้งอยู่ปากดงใหญ่ ที่เต็มไปด้วยอันตราย ทั้งจากสัตว์ร้ายทั้งจากโจรป่า ประชากรของหมู่บ้านมีจำนวน 500 คน มีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเป็น คนที่กล้าหาญ จิตใจเข้มแข็ง คอยปกครองดูแลทุกสุขของชาวบ้าน คนในหมู่บ้านนั้นมีอาชีพรับจ้างนำคนข้าม ป่าดงใหญ่ให้พ้นจากอันตราย อยู่มาวันหนึ่งมีพ่อค้าเกวียนอยู่หมู่หนึ่ง ประมาณ 500 คน นำเกวียนบรรทุกสินค้ามาถึงหมู่บ้านแห่งนั้น และได้ตกลงทำสัญญาว่าจ้าง กับผู้ใหญ่บ้าน พี่ผู้ใหญ่พวกเราให้ 1,000 กหาปณะ ขอให้ท่านนำพวกเราให้พ้นจากป่าดงแห่งนี้ด้วย ไม่มีปัญหาหรอกสหาย ผู้ใหญ่บ้านรับปาก เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ ขบวนเกวียนก็ออกเดินทาง โดยการนำของท่านผู้ใหญ่ เมื่อถึงกลางดง สิ่งที่ทุกคนหวาดกลัวก็ปรากฏกายขึ้น โจร กลุ่มโจรประมาณ 500 คน ก้าวออกมาขวางทางเกวียน ทุกคนจงหยุด มิฉะนั้นตาย หัวหน้าโจรร้องขู่ ฝ่ายพ่อค้าทั้งหมดต่างก็กลัวตาย ต่างพากันหลบหนีเข้าป่าหมดสิ้น คงเหลือแต่ผู้ใหญ่บ้านคนเดียวที่กำลังเผชิญหน้ากับโจร500ไม่ได้การแล้วแบบนี้ จำเราต้องใช้ไม้ตาย ไม่เช่นนั้นเราตายแน่ ท่านผู้ใหญ่คิดในใจ ผู้ใหญ่บ้านจึงตีป่า ร้องโหวกเวก เอะอะลั่นป่าทำท่าเหมือนมีพวกอยู่เต็มป่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเราทุกคน เตรียมตัวบดขยี้ศัตรูให้เละเป็นโจ๊ก ฝ่ายพวกโจรเข้าใจผิด สะดุ้งกลัวนึกว่าผู้ใหญ่บ้านมีพวกมากกว่า จึงพากันล่าถอยหลีกไปอย่างลนลาน เมื่อพวกโจรถอยหนีหมดแล้วเหล่าพ่อค้าก็ออกจากที่ซ่อน ล้อมถามผู้ใหญ่บ้านกันเซ็งแซ่ ผู้ใหญ่ทำอย่างไรจึงกล้าหาญขนาดนี้ ขนาดโจรตั้ง500ถือดาบ ถือปืน ถือธนู ปรากฏอยู่ต่อหน้าก็ยังไม่หวั่นเกรง ผู้ใหญ่มีข้อดีอะไรหรือ เปล่าหรอก ตัวเราก็คนธรรมดาเดินดินเหมือนกับท่านนั่นแหละ ของดีของวิเศษอย่างอื่นก็ไม่มี นอกจากจิตใจที่กล้าหาญกล้าแกร่ง ในเวลาที่คับขัน ในเวลาที่สถานการณ์บีบบังคับเช่นนี้ ความกล้าหาญความเข้มแข็ง เท่านั้นที่จะช่วยให้ท่านพ้นภัยไปได้ ผู้ใหญ่บ้านกล่าว เมื่อเสวนากันจนพอใจแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ส่งคาราวานพ่อค้าเกวียน จนข้ามป่าดงใหญ่ได้อย่างปลอดภัย แล้วผู้ใหญ่บ้านจึงเดินทางกลับบ้านพร้อมลูกน้องของตน นะครับ นิทานเรื่องนี้ก็ จบ ลงแล้วนะครับผม เรามาฟังเรื่องที่สองกัน นะครับ นิทานเรื่องที่สองนี้มีชื่อว่า ลิงหลอกลิง นะครับลิงหลอกลิงเอาเราไปฟังกันเลยครับผม
ใหญ่แห่งหนึ่งอุดมสมบูรณ์ด้วยไม้นานาพันธุ์ รุกขเทวดาตนหนึ่ง นะครับสิงอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ใกล้ ซอกแห่งหนึ่ง
กลางป่าใหญ่แห่งหนึ่ง อุดมสมบูรณ์ด้วยไม้นานาพันธุ์ รุกขเทวดาตนหนึ่ง สิงอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ใกล้ซอกแห่งหนึ่ง และก็มีลิงน้อยปากแดงตัวหนึ่ง ยึดเอาซอกฝาแห่งหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัย เมื่อฝนตกก็ไม่เปียก ทั้งยังคุ้มกันภัยได้อย่างดี มันจึงต้องอาศัยอยู่ ครั้นการต่อมาวันหนึ่ง ฝนได้ตกพรำๆทั้งวัน เจ้าลิงน้อยปากแดงก็ซุก ตัวหลบฝนอยู่ในซอกผาวิมานของมันอย่างสบายใจ ในขณะนั้น มีลิงดำตัวใหญ่ เดินเปียกฝนหนาวสั่นผ่านมา เห็นลิงปากแดง มีที่หลบฝนอย่างสบาย ก็คิดว่า ไอ้ปากแดงมันมีที่หลบฝนนอนสบายใจเฉิม เดี๋ยวต้องยึดมาครองให้ได้ เมื่อคิดเช่นนั้น ลิงดำก็ออกอุบาย หลอกลิงน้อยปากแดงทันที นี่ไอ้น้อง เอ็งมานั่งเจ้าอยู่ที่นี่ ให้ท้องไส้ร้องจ๊อกจ๊อก ทำไม โน่นตรงโน้นมีต้นมะเดื่อกำลังสุกได้ที่เลย นี่ข้าล่อจนพุงกางมาเลย ไม่เพียงเท่านั้นยังมีผลไม้ชนิดอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมด นี่พี่บอกเอาบุญนะ หากเอ็งนั่งบื้ออยู่ที่นี่ก็คงจะ ได้กินแต่ลมเท่านั้นแหละวะ อย่าช้านะเอ็ง เดี๋ยวตัวอื่นกินหมด จะมาหาว่าพี่ดำไม่บอกไม่ได้นะ โอ้ ส่วนเจ้าลิงน้อยก็ว่า จริงหรือพี่ดำ นะครับ ลิงน้อยเอ่ยถามอย่างคึกคัก พี่จะหลอกเอ็งทำไมวะ ลิงดำทำเป็นโมโห เจ้าลิงน้อยปากแดงได้ยินเช่นนั้นก็รีบออกจากที่หลบฝน อันเป็นวิมานของตน ตรงไปยังทิศทางที่ลิงดำบอกทันที โถ่เอ้ย นึกว่าจะแน่ ไอ้ปากแดงปัญญานิ่ม ลิงดำด่าในใจอย่างสมหวัง แล้วมันก็เข้ายึดซอกผาเป็นที่หลบฝนทันทีทันใด โดยไม่รีรออะไร ส่วนเจ้าลิงปากแดงพอไปถึงที่ลิงดำบอก ก็พบแต่ต้นไม้เปล่าๆ ไม่มีผลไม้สักลูก ซ้ำยังไม่มีผลอะไรให้กินสักลูก ทำให้เกิดโมโหขึ้นมาทันที ไอ้ดำ ไอ้เปรต หลอกกูเสียชิบ เมื่อรู้เช่นนั้นเจ้าลิงปากแดงก็รีบกลับมายังที่อยู่ของตนทันที แต่มันก็ต้องผิดหวังซ้ำสอง เพราะเจ้าลิงดำเข้าไปอาศัยอยู่แทนที่แล้ว มันจึงคิดจะหลอกลิงดำเพื่อแก้เผ็ด พี่ดำ พี่ดำ ขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์บอก ข้ากินจนอิ่มพุงกางมาเลย พี่ไม่หิวเหรอ รีบๆนะเดี๋ยวหมด เพราะข้าเห็นฝูงนกฝูงลิงเต็มไปหมดเลย ฮ่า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 ขอบใจไอ้ปากแดง แต่แผนนี้ใช้กับข้าไม่ได้หรอก อย่ามาเลียนแบบข้า เสียให้ยากเลย บัดนี้เอ็งไม่มีที่อยู่แล้ว รีบหลบไปให้พ้นๆหน้าข้า ก่อนที่ข้าจะโมโห เดี๋ยวจะเจ็บตัวฟรีนะ ลิงดำกล่าวเยาะเย้ยอย่างผู้เหนือกว่า เจ้าลิงปากแดงได้ยินเช่นนั้นก็ได้แต่สมน้ำหน้าตัวเองที่หลงเชื่อผู้อื่นโดยไม่พิจารณา แล้วก็รีบหนีไปจากที่นั่นทันที นะครับ นิทานเรื่องนี้ก็จบลง แล้วนะครับ ลิงหลอกลิง นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุข โชคดี สวัสดีครับ